สวัสดีครับ ผมนายภูริทัศน์ สุจริต แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวส หนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้ผมจะมาอธิบาย G-Code เอาไปใส่ในโปรแกรม Candle กันนะครับ นี่ครับ ตอนแรกผมจะเข้าไปที่ เอ่อ นี่ครับ ครับนึงครับ นี่ครับ รูป รูป รูปแบบของผมนะครับ แบบของผมจะมีจุด A จุด B จุด C จนถึงจุด อ่า Q นะครับ แล้วก็กลับไปถึงจุด A นะครับ ของผมมีประมาณ อ่า เกือบยี่สิบจุดนะครับ ครับ ส่วนนี่นะครับ โค้ดของผมนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาอธิบายโค้ด แล้วก็มาจะมาเปรียบเทียบกับแบบของเรานะครับ โค้ดของผมจะมีอยู่ ยี่สิบสอง บรรทัดนะครับ ยี่สิบสอง บรรทัดครับ บรรทัดที่หนึ่งก็จะเป็นแบบหน่วยของเครื่องมือวัดนะครับ เป็นหน่วยประมาณมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ผมจะเริ่มนะครับ คือ เอ็น ศูนย์ สาม นะครับ เอ็น ศูนย์ สาม จี ศูนย์ หนึ่ง จี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ ครับ คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ส่วน x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ ก็คือการเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ส่วน f สี่ร้อย คือความเร็วฟีดนะครับ ต่อไปที่ เอ็น ศูนย์ สี่ ต่อเลยนะครับ เอ็น ศูนย์ สี่ จี ศูนย์ หนึ่ง จี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ จากมุมจุด A นะครับ นี่ครับ มุมจุด A นะครับ ระยะทางอยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ แกน x หกสิบ แกน x หกสิบ นะครับ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แกน y ยี่สิบ นะครับ แกน y ยี่สิบ แกน y ยี่สิบ จากมุม A ระยะที่อยู่คือ ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ จุด x กับจุด y จะใช้แกนร่วมกันกับเพราะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวเฉียงนะครับ นี่ครับ มันจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับ มันจะเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น เอ็น ศูนย์ ห้า จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เอ็น ศูนย์ ห้า จี ศูนย์ หนึ่ง x คือ x หกสิบ คือ จากมุมจุด A มาจุด B นะครับ นี่นะครับ จุด A มาจุด B นะครับ นี่ครับ จุด A มาจุด B นะครับ เป็นการเคลื่อนที่แนวแกน y กับแกน x นะครับ จะมีค่าเท่าเดิมคือ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ อ่า y สี่สิบ คือจุด A มาจุด B ระยะทางอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราจะมาดูที่ N ศูนย์หก นะครับ G ศูนย์สาม G ศูนย์สาม คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับ แล้วก็ X หกสิบ นี่ครับ X หกสิบ X หกสิบ คือจุด B มา C นะครับ นี่ครับจุด B มา C นะครับ นะครับจุด B มาจุด C นะครับ คือจุด B มาจุด C เป็นการเคลื่อนที่ที่แนวนอนแกน Y แกน X จะมีค่าเท่าเดิมคือ หกสิบ มิลลิเมตร ส่วนแกน Y มี แปดสิบ คือจุดจากจุดมุมมา A บวก B บวก C ได้เป็นบวกสิบ บวกสิบ บวกสิบ แล้วก็บวกยี่สิบ บวกสี่สิบ ได้ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ R สี่สิบ คือโค้งความโค้งที่อยู่ สี่สิบ นะครับ นี่ครับคือความโค้งนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ N ศูนย์เจ็ด นะครับ N ศูนย์เจ็ด G ศูนย์หนึ่ง นะครับ X หกสิบ คือจุด C มาจุด D นะครับ นี่ครับจุด C มาจุด D นะครับ นี่ครับจุด C มาจุด D นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน Y แกน X จะมีค่าเท่าเดิมคือ หกสิบ มิลลิเมตร ส่วนแกน Y คือคือ หนึ่งร้อย นะครับ รวมจากจุดมุม A บวก B บวก C บวก D ได้ สิบ บวก สิบ บวก ยี่สิบ บวก สี่สิบ แล้วก็บวก ยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ ต่อไป N ศูนย์แปด นะครับ N ศูนย์แปด G ศูนย์สาม นะครับ N ศูนย์แปด G ศูนย์สาม G ศูนย์สาม ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งทวนเข็มนาฬิกานะครับ X หกสิบ นี่ครับ X หกสิบ X หกสิบ จากมุม D มา E นะครับ นี่ครับจาก D มา E นะครับ จาก D มา E เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน Y แกน X จะมีค่าเท่าเดิมคือ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแกน Y หนึ่งร้อยสี่สิบ คือผลรวมจากจุดมุมบวก A บวก B บวก C บวก D บวก E ได้ สิบ บวก สิบ บวก ยี่สิบ บวก สี่สิบ แล้วก็บวก ยี่สิบ แล้วก็บวก สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ระหว่างจุดนี้นะครับ แล้วก็ R สี่สิบ คือความโค้งที่อยู่ อยู่ที่ สี่สิบ นะครับเนี่ยครับคือจุด D มาจุด E ความโค้งอยู่ที่ สี่สิบ นะครับนี่นะครับ ต่อไป N ศูนย์เก้า G ศูนย์หนึ่ง นะครับ N ศูนย์เก้า G ศูนย์หนึ่ง X คือเอาระยะทางจากจุด E มาจุด F นะครับนะครับจากจุด E มาจุด F นะครับแป๊บนึงครับ นะครับ จากจุด E มาจุด F นี่นะครับ E มา F นะครับ ลบกันจากมุมจุด A ระยะทางคือ สอง จะหักล้างกันได้ ห้าสิบ ลบ สี่สิบ เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร y สี่สิบ คือจุด E มาจุด F จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิม คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ต่อไป n ศูนย์ สิบ ต่อเลยนะครับ นี่นะครับ n หนึ่ง ศูนย์ พูดผิดนะขอโทษนะครับ n หนึ่ง ศูนย์ ครับ g ศูนย์ หนึ่ง นะครับ g ศูนย์ หนึ่ง x คือ สิบ คือจากจุด F มาจุด G นะครับ นี่ครับ F จุด G ครับ ใกล้ๆกันครับ เป็นเส้นตรงนะครับ คือจากจุด F มาจุด G เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน y แกน x จะมีค่าเท่าเดิมคือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ y หนึ่งร้อยหกสิบ คือผลรวมจากมุมบวก a บวก b บวก c บวก d บวก g นะครับ จะได้เป็น สิบ บวก สิบ บวก ยี่สิบ บวก สี่สิบ แล้วก็บวก ยี่สิบ บวก สี่สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ครับผม อ่า อ่า ผมจะอธิบายคือถ้าขึ้นเลี้ยวขวาก็คือขึ้นเลี้ยวขวาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นเลี้ยวขวา มันจะเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายขากลับ มันจะเป็นลบนะครับ จากที่ผมพูดไว้นะครับ มันจะเป็นลบนะครับ มันมีบวกกับมีลบนะครับ ครับผม ต่อไปที่ n หนึ่ง หนึ่ง นะครับ n สิบเอ็ด นะครับ g ศูนย์ หนึ่ง นะครับ x หกสิบ คือระยะทางจากจุด G มาจุด H นะครับ นี่ครับ จุด G มาจุด H นะครับ คือระยะทางจากจุด G มาจุด H บวกกับมุม อ่า ที่ สิบ บวก ห้าสิบ ได้เป็น หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ครับนะครับ y หนึ่งร้อยหกสิบ คือจากจุด G มาจุด H นะครับ นี่ครับ y หนึ่งร้อยหกสิบ จากจุด G มาจุด H นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิมนะครับ ครับผม ต่อไปเป็น n หนึ่ง สอง นะครับ n สิบสอง g ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่า จะทวนนะครับ g ศูนย์ หนึ่ง ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ x หกสิบ คือจาก จากจุด H มาจุด I นะครับ นี่ครับ จาก H มาจุด I ครับ ตรงขึ้นเลยนะครับ จากจุด H มาจุด I เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน Y แกน X จะมีค่าเท่าเดิมคือ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ Y สองร้อยแปดสิบ คือผล รวมระยะทางจากจุด จากมุมบวก A บวก B บวก C บวก D บวก G แล้วก็บวก I แล้วก็บวก H บวก I นะครับครับผม อ่า สิบก็คือสิบบวกยี่สิบ สิบบวกสิบแล้วก็บวกยี่สิบบวกสี่สิบ บวกยี่สิบบวกสี่สิบบวกยี่สิบบวกร้อยยี่สิบบวกเท่ากับสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับนี่นะครับเท่ากับสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร เอ่อแล้วก็ต่อไปมาคุยที่ N หนึ่งสาม นะครับ G ศูนย์หนึ่ง นะครับ X หนึ่งร้อย คือผลรวมจากจุดมุม G บวก H บวก J นะครับ นี่ครับบวกอ่าจากจุด G บวก H แล้วก็บวก J นะครับ ก็คือสิบบวกห้าสิบบวกสี่สิบได้หนึ่งร้อยมิลลิเมตรพอดีนะครับ แล้วก็ y สามร้อยห้าสิบคือผลรวมจากจุดมุม A B C D E G I J เอามาบวกกันนะครับได้คือ สิบบวกสิบบวกยี่สิบบวกสี่สิบบวกยี่สิบบวกสี่สิบบวกยี่สิบบวกร้อยยี่สิบแล้วก็บวกสามสิบเท่ากับสามร้อยสิบพอดีนะครับ ครับผม อ่าแล้วเอาผลรวมของผลรวมของสามร้อยสิบกับ มุมบนอีกห้าสิบนะครับมุมบนอีกห้าสิบนะครับ ได้เป็นสามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ครับผม N หนึ่งสี่ ต่อไป N หนึ่งสี่ นะครับ นะครับ ขอไปนะครับ N หนึ่งสี่ N หนึ่งสี่ G ศูนย์หนึ่ง นะครับ X หนึ่งร้อย คือการเคลื่อนที่จากจุด J มาจุด K เป็นการเคลื่อนที่ในแกน Y แกน X จะมีค่าเท่าเดิมคือหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ ครับผม Y หนึ่งร้อยหกสิบ คือระยะทางจากจุด J มาจุด K ที่อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรครับจากจุด J มาจุด K นะครับนี่ครับคือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ N หนึ่งห้า นะครับ N หนึ่งห้า G ศูนย์ หนึ่ง นะครับ N หนึ่ง ห้า G ศูนย์ หนึ่ง x หนึ่งร้อยห้าสิบ คือผลรวมจากมุมบวกจุด G บวกจุด H บวกจุด J บวกจุด L นะครับ ได้ สิบ บวก ห้าสิบ บวก สี่สิบ บวก ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ อ่า y หนึ่งร้อยหกสิบ คือจากจุด K มา L เป็นการเคลื่อนที่ในแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ครับผม ต่อไป N หนึ่งหก กันเลยนะครับ N หนึ่ง หก G ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แกน x หนึ่งร้อยห้าสิบ คือจากจุด L มาจุด M นะครับ นี่ครับ L จุด M นะครับ ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ จากจุด L มาจุด M เป็นการเคลื่อนที่ในแกน อ่า เป็นการเคลื่อนที่ในแกน y แกน x จะมีค่าเท่าเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร y หนึ่งร้อยสี่สิบ คือระยะทางจากจุด อ่า I มาจุด K คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบกับระยะทางจาก L มา M คือได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ครับผม ต่อไป N หนึ่ง เจ็ด กันครับ N หนึ่ง เจ็ด G ศูนย์ หนึ่ง นะครับ N หนึ่ง เจ็ด G ศูนย์ หนึ่ง x หนึ่งร้อย คือผลรวมจากมุมมาจุด G มาจุด H นะครับ ครับผม มาจุด G มาจุด H มา J แล้วก็มา L คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกับระยะทางจากจุด M มาจุด N ครับนะครับ ลบจากจุด M มาจุด N นะครับ คือ ห้าสิบ จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ y หนึ่งร้อยสี่สิบ คือจากจุด M มาจุด N จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรครับผม ต่อไป N หนึ่ง แปด กันครับ N หนึ่ง แปด G ศูนย์ หนึ่ง x หนึ่งร้อย คือจากจุด N มาจุด O นะครับ นี่ครับ N มา O นะครับ จากจุด N มาจุด O นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ในแกน y แกน x จะมีค่าเท่าเดิมนะครับ คือ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรครับ y ยี่สิบ คือจากผลรวมจาก J มา K มา M คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ ยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบกัน จุด N มา O ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบมิลลิเมตรครับผม นะครับ ต่อไป N หนึ่งเก้า กันครับ N หนึ่งเก้า N หนึ่งเก้า G ศูนย์สอง G ศูนย์สอง ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งตามเข็มนาฬิกานะครับ G ศูนย์สอง คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับผม X เก้าสิบ คือเอาผลรวมจากมุมมายังจุด G มา H มา J มา L คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบจุด M มา N ห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบห้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อย แล้ว อ่า แล้วมาลบกับระยะทางจากจุด O มา P คือ สิบ ได้ หนึ่งร้อย ลบสิบ เท่ากับ เก้าสิบ มิลลิเมตร Y สิบ คือจากระยะทางที่เหลือคือ ยี่สิบ ลบกับระยะทางจาก O ไอจาก O มา P จาก O มา P คือ สิบ ได้ ยี่สิบ ลบสิบ เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร R สิบ คือความโค้งของจุด O มาจุด P คือ R สิบ นะครับ นี่คือ R สิบ นะครับ คือความโค้งจากจุด O มาจุด P นะครับ ของ R สิบ นะครับ ครับผม อืม อ่า ครับหนึ่งครับ นะครับคือ R สิบ นะครับ คือความโค้งจากจุด A มาจุด P นะครับ ต่อไป N สองศูนย์ นะครับ G ศูนย์หนึ่ง N สองศูนย์ G ศูนย์หนึ่ง G ศูนย์หนึ่ง คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ X อ่า X เจ็ดสิบ คือผลรวมที่เหลือทั้งหมดคือ เก้าสิบ ลบกับระยะทางที่ P มากับ Q คือ ยี่สิบ นะครับ ที่ P มากับ Q นะครับ นี่คือ P นี่ P ครับ นี่คือ Q นะครับ คือระยะทางของมันนะครับ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวนอในแนวแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิมคือ สิบ มิลลิเมตรครับ แค่นี้นะครับ คือ คือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ระยะทางจากจุด P มา อ่า จุด P มาจุด Q คือ ยี่สิบ ได้ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ Y สิบ คือจากจุด P มาจุด Q เป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แกน y จะมีค่าเท่าเดิมคือ สิบ มิลลิเมตรที่ผมพูดไว้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น N สองหนึ่งครับ G ศูนย์สอง ครับ อ่า G ศูนย์สอง คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ โค้งตามเข็มนาฬิกาครับ G ศูนย์สอง X หกสิบ นะครับ G ศูนย์สอง X หกสิบ คือเอาผลรวมที่เหลือทั้งหมด อ่า <coughs> มาทั้งหมดคือเจ็ดสิบลบกับ ระยะทางจุด Q มาจุด A คือสิบได้ เจ็ดสิบลบสิบเท่ากับหกสิบมิลลิเมตรครับผม Y ยี่สิบคือ <coughs> เส้นระยะทางที่เหลือคือ สิบ บวกกับจุด Q มา A คือสิบ ได้ สิบ บวกสิบ เท่ากับ ยี่สิบมิลลิเมตร ส่วน อาร์ สิบ คือความโค้งของจุด Q มาจุด A ครับนี่ครับ อาร์ สิบ นี่คือ อาร์ สิบ ครับ มันคือความโค้งจากจุด Q มาจุด A ครับนี่ครับคือโค้งตรงนี้นะครับ ครับผม คือ อาร์ สิบ นะครับ แล้วก็ส่วน N สองสอง M สามศูนย์ คือการจบโค้ดนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์คือ ไอตัวเริ่มโค้ดกับตัวปิดโค้ดนะครับ ครับผมนี่คือการอธิบายโค้ดนะครับ ต่อไปจะไปเข้าที่โปรแกรม Candle กันนะครับนี่ครับ พอเขามาที่โปรแกรม Candle ครับ จะอยู่ที่หน้าหลักครับ จะโค้ดของเราจะยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องไป เอาโค้ดของเรามาก่อนนะครับ ครับ เราจะไปเอาโค้ดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่าผมจะอธิบายครับ สีเขียวคือแกน x นะครับ สีแดงคือแกน y นะครับ ถ้าเราจะเอาโค้ด โค้ด โค้ดที่เราเขียนไว้ที่เราอธิบายกันเมื่อกี้มาครับ โค้ดของผมคือโค้ดมีดนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ครับ ไฟล์ครับ เข้าไปที่ Open ครับ แล้วก็เข้าไปที่ นี่ครับ เป็นโค้ดมีดของผมครับ ผมเอาไว้ที่ใน OneDrive นะครับ ผมเก็บไว้ที่ OneDrive ครับ กด ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ นี่จะเป็นหน้าตาของโค้ด ที่ผมเขียนไว้นะครับ ที่ผมอธิบายไว้นะครับ ครับผม มันก็จะเป็นเหมือนที่ผมทำไว้เหมือนในโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเขียนโค้ดถูกมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเขียนโค้ดผิดมันจะเป็นแบบ รูปร่างแบบเพี้ยนๆนะครับ จะไม่เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาโค้ดในโปรแกรม Candle นะครับ ที่เราได้เป็นรูปร่างกันแล้วนะครับ แล้วเราจะไปทดลองกันในบอร์ด ซี เอ็น ซี Q กันนะครับ นะครับ
ครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบ ซี เอ็น ซี เข้ากับ Arduino เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะทำการทดสอบโค้ดกันนะครับ โค้ดที่เราทำกันนะครับ นี่ก็คือสายแกน x นะครับไอ้แกน y เนี่ย นี่คือสายแกน y นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า สายของบอร์ด Arduino นะครับ อันนี้ก็คือ switching power supply ครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ ส่วนนี้ก็คือมอเตอร์ครับ แกน x แกน y นะครับ ครับ ต่อไปเราเข้าไปที่โปรแกรม Candle กันนะครับ นี่ครับ ไปแล้วก็ไปดูพอร์ตกันนะครับ เช็คพอร์ตกันนะครับ นี่นะครับ คอมสามนะครับ นี่ครับ
มันก็ว่าจากจากมุม
แล้วก็จะเข้าไปเอาที่ไฟล์งาน
หา
จะไปเอาไฟล์งานนะครับ นี่ครับ เข้าไปที่ Open ครับ ครับ งานผมผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยหยุดแม่
นี่นะครับ นี่ครับ งานผมครับ เป็นรูปดาบนะครับ ไปทำการกดเริ่มเลยนะครับ ครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ครับ มันก็จะเริ่มนี่เลยนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้คือเริ่มที่นี่ครับ
มันก็มีสิทธิ์นะครับ
ที่ดูที่จุดนี่นะครับ
เออไม่ละไม่ยังดอกเดียว
เลขหกนะครับ ครับ เอ็น ศูนย์ ห้า นะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง ครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้วิ่งไปที่ G เอ็น ศูนย์ เจ็ด แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะโค้งแล้วนะครับ นี่นะครับ แกน x แกน y ก็จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ
ยังมึงกลับไป
นี่นะครับ
แยก
กลับไปไม่ได้หรอกว่ากลับแบบลูกบอลลูกบอลหน่อย
ครับ
บอกกูกูกลับไป
นี่ครับก็จะทำการ
หาอย่าง
หาย
หมุนแบบนี้เลยครับ ต่อไปมันอยู่ที่ เอ็น หนึ่งแปด แล้วนะครับ นี่ครับ แกน x หนึ่งร้อย
ก็อีลีกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
แกน y ยี่สิบ นะครับ
จากมุมนะครับมาจุด A
นี่นะครับ
นะครับเขาเป็นจุด B
อืม จุดบียังไง
จะวิ่งเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ นี่ครับ มอเตอร์แกน y ก็จะหมุนนะครับ
ต้องต้องอธิบายให้กูด้วยดิ
นี่ครับ ถ้าวิ่งเส้นตรงนะครับ
แม่ เอาเอ็นสมมติกูอัน
นี่มันก็จะเริ่มเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับ
เอ็นโอ หนึ่งประมาณยังวะ เอ็น ศูนย์ หนึ่งวะ
แกน x มันก็จะหมุนด้วยนะครับ
เอ็นศูนย์หนึ่งกับบรรทัดเด้บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองสามสี่ห้า
นี่นะครับ
แล้วก็อธิบายมา จี สี่เก้าคือยังยังกี่วะ
นี่นะครับ
อันนี้มึงบอกเป็น
พอมันวิ่ง
อ่า G พวก G สี่เก้า
นี่ครับ พอเส้นมันวิ่ง
G สิบ X นะครับมันจะเป็นพวกเครื่องมือวัดนะครับ
ตรงลงเลยครับ นี่ครับมันจะอยู่ที่ G หนึ่ง
อ่าเออ
เอ็น หนึ่งแปด นะครับ เอ็น หนึ่งแปด
อ่ามิลลิเมตรนะโอ้ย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 
นี่นะครับ เนี่ยแกน y ก็จะหมุนนะครับ ส่วนแกน x ก็จะหยุดนะครับ
เออมาอย่างมาตราส่วนอีหยังคือ
ครับ
เติมมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องมือวัดนะครับ ผมมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร แล้วมันก็ขามาบรรทัดที่สามในบรรทัดที่สองมึงบ่ได้ว่าอย่าง
ครับ ต่อไปครับ มันจะวิ่งเป็น
บรรทัดที่สามก็ว่า
แนวนอนนะครับนี่ครับ
N ศูนย์หนึ่งนะครับ
แกน
เอ้ย
x ก็จะหมุนแกน
บรรทัดที่สาม
y ก็จะหยุดนะครับ
ศูนย์สามนะครับพวก G ศูนย์หนึ่งนะครับ
แล้ว
ผมมัน
พอมันวิ่งตรงแบบนี้ครับ
การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับผม G สอง
แกน y ก็จะหมุน แกน x ก็จะหมุนครับ มันจะสลับกันนะครับ
มองเงื่อน
นี่นะครับ
G ศูนย์สองจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวโค้งตามเข็มนาฬิกา
แล้วมันจะสลับกันครับ นี่นะครับ
G
นี่คือมันวิ่งลงนะครับ วิ่งลงแบบนี้นะครับ
เคลื่อนที่ในแนวโค้งตามเข็มนาฬิกาของผมจะใช้อยู่อยู่สองจุดคือ G ศูนย์หนึ่งกับ
นี่ครับ เส้นวิ่งลงแบบนี้นะครับ
G ศูนย์สอง G ศูนย์ส
ศูนย์สา
G ศูนย์หนึ่งของผมจะเป็นการเส้นตรงนะครับ
มันอยู่ที่ ตอนนี้เส้นอยู่ที่
ส่วน G ศูนย์สาม จะเป็น
เอ็น หนึ่งแปด
โค้ง
นะครับนี่นะครับ
ส่วนแกนนะครับตามเดกามึงได้ใส่แกนสอง
แล้วหมุนอยู่นะครับ
อธิบายทั้งหนึ่ง
ต่อไปที่ เอ็น หนึ่งเก้า นะครับ มันจะหมุนแบบนี้นะครับ
สีเด็ก เอาไป
นี่ครับ
x นะครับ x เป็นแกน x และแกน
เวลามันโค้งครับ
y แบบนี้นะ
เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการลองโค้ดนะครับ
ครับผมก็เสร็จไปแล้วครับสำ อ่าสำหรับการ อธิบาย G-Code นะครับ ใส่โปรแกรม Candle นะครับ อ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ